อ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแท็กเตอร์โดม Channel ครับผม อ่าวันนี้มีสาระดีๆนะครับเข้ามานะครับมาพูดให้กับท่านผู้ชมได้รับฟัง นะครับอ่าวันนี้พรีเซนเตอร์ของเรานะครับเป็นผานสามครับตาช้าง ดี พี สองสอง สี่ เอฟ อ่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ ผมจะพูดให้ฟังว่าระหว่างผานสามกับผานสี่เนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับก่อนอื่นจะอ่า พูดให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนนะครับว่าผานสามกับผานสี่นะครับมันจัดอยู่ในผานประเภทผานบุกเบิกนะครับคำว่าผานบุกเบิกก็คือสำหรับไถอ่าสำหรับไถดินแข็งไถบุกเบิกดินไถครั้งแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นตออ้อยอะไรประมาณนี้ครับเขาเรียกว่าผานบุกเบิกนะครับส่วนผานพรวนส่วนใหญ่ก็จะเห็นในการใช้ในการพรวนดินก็คือตัวนี้ลงก่อนแล้วก็ตัวนี้ตามนะครับหรือว่าเป็นการไถไร่ไถนา นะครับไถนาอย่างนี้นะครับผมอ่ามันก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับแต่ว่าถ้าดินแข็งๆสำหรับการระเบิดดินอะไรประมาณนี้ผานสามผานสี่ผานบุกเบิกจะเหมาะกว่านะครับทีนี้บางคนกำลังจะตัดสินใจซื้อทักมาถามผมอ้าวผานสามกับผานสี่เนี่ยผานอะไรมันดีกว่ากันนะครับ ซึ่งผมตอบได้เลยว่า มันก็แล้วแต่คนชอบนะพูดถึงเรื่องโครงก่อนผมจะพูดถึงเรื่องโครงให้ฟังก่อนถ้าเป็นโครงผานสี่นะครับโครงผานสี่มันจะยาวนะครับนี่ แบบนี้อันนี้ก็คือโครงผานสี่นะครับแต่ว่าเป็นผานสามไม่เฉยนะครับตัวนี้เป็นโครงผานสี่นะครับตัวนี้ยาวประมาณสองเมตรกว่าๆผมก็จำกว่าไม่ได้ไม่ถึงสองเมตรห้าครับไม่ถึงสองเมตรห้าสิบนะครับ ประมาณยี่สิบ สามสิบประมาณนี้แหละนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นผานสามนะครับผานสามมันก็จะสั้นสั้นลงมากว่าผานสี่นะครับเพราะว่ามีแค่สามกระทู้ไงมีสามกระทู้มันก็จะหนึ่ง สอง สามมันก็จะได้เลยนะครับอ่าทีเนี้ยก็เลยบางคนก็สงสัยเอ้าจะซื้อผานตัวไหนดีนะครับผมก็เลยจะบอกเอาตรงนี้ก่อนเลยว่ามันแล้วแต่ความชอบของคนนะครับบางคนชอบผานสามบางคนชอบผานสี่นะครับอ่าตรงนี้ประเด็นนี้ต่อไปนะครับประเด็นที่สอง ระหว่างผานสามกับผานสี่นะครับผานอะไรมันหนักรถกว่ากันนะครับ ตามที่ผมเคยไปดูนะผมไปเคยเคยดูรถไถฟอร์ดนะครับอ่าพวกฟอร์ดเขาไถขึ้นเนินนะครับใช้ผานสี่เพราะว่าผานสี่เนี่ยมันเบารถกว่าผานสามนะ นะครับอ่ามันมีเยอะขาเยอะก็จริงนะครับมันอาจจะหนักรถแต่ว่าระยะมันใกล้กว่านะครับผมผานสามจะหนักรถกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นการไถดินอ่าในสภาพพื้นที่ อ่าแบบเดียวกันนะครับผานสามจะหนักอ่าหนักรถกว่าผานสี่นะครับเพราะว่าผานสี่ขามจะชิดนะขามจะชิดกว่านี้นะครับอ่าเช่นผานตัวนี้ครับดูเลยครับตัวนี้ตัวนี้จะเดิมโรงงานไม่เคยขยับนะครับปกติถ้ามีสี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สองจะอยู่ตรงนี้นะครับพอแต่งเป็นสามตัวนี้ก็จะถอยมานะครับถอยมาเยอะเลยนะเยอะเลยนะครับ อ่า อ่าเป็นว่าผานสามจะหนักรถกว่าผานสี่นะครับ ทีนี้ผานตัวไหนสู้ดินแข็งมากกว่ากันนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าผานสามเนี่ยมันสู้ดินแข็งมากกว่าอยู่แล้วนะครับผานสามเนี่ยเพราะว่าช่วงมันได้ นะครับผานสี่มันจะไถได้ตื้นนะครับมันก็ไม่ตื้นหรอกมันมันก็เข้ากว่าผานพวนนะครับแต่ว่าผานสามจะเข้าดีกว่าผานสี่ ถ้าในกรณีเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ นะกรณีรุ่นเดียวกัน นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการไถดินอ่อน นะ อันนี้ผมตอบทีละประเด็นเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นดินอ่อนเนี่ยนะครับดินอ่อนเนี่ยมันจะเข้าเท่ากันทั้งผานสามและผานสี่ถ้าเกิดว่าเป็นดินอ่อนผานสี่ได้เปรียบครับ ได้เปรียบจุดไหนได้เปรียบจุดที่ผานสี่มันจะงานเดินเร็วนะครับงานเดินเร็ว ก็คือผานสี่เนี่ยปกติมันจะอยู่บริเวณนี้แหละนะครับบริเวณเนี้ย อ่าบางคนขยับสุดเลยนะครับงานก็จะเดินได้เร็วกว่านะครับผานสามเนี่ยบางตัวตัดไม่ถึงล้อนะครับถ้าเป็นผานสี่จะสกัดได้ถึงขอบล้อตรงนี้หรือว่าตรงนี้เลยนะครับ ถ้าในกรณีของผานสี่ นะครับ อ่า ทีนี้ถ้าถามน้ำหนักนะครับว่าระหว่างผานสามกับผานสี่เนี่ยน้ำหนักอะไรดีกว่ามันก็ต้องผานสี่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผานสี่ของเรามีสี่กระทู้นะครับเพราะว่าผานผานสามมันก็มีสามกระทู้น้ำหนักมันก็จะลดน้อยกว่านะครับหายไปหนึ่งขาเลยแหละนะครับ และทีนี้นะครับถ้าถามบางคนก็ถามส่วนส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเป็นผมนะผมจะซื้อผานสี่มาถึงผมจะชอบผานสามก็ตามผมจะซื้อผานสี่มาถอดออกหนึ่งขาให้เป็นผานสามโครงสี่นะครับนะอย่างน้อยๆอ่ะอย่างน้อยๆมันก็ยังสามารถเป็นมันก็ยาวอะครับ เราสามารถปรับระยะกว้างแคบได้อีกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสามโครงสามอ่ะมันจะสั้นเลยนะครับเราจะขยับถอยออกมาอีกก็คงไม่ได้นะครับผม นะครับ ทีนี้มีคนถามว่า ระยะของผมปรับตั้งเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมปรับตั้งนะครับถ้าวัดวัดหลังแปลนตัวนี้นะครับวัดหลังแปลนตัวนี้ถึงหน้าแปลนตัวนี้นะครับผมใช้ระยะสิบเก้า สิบเก้าเซนนะครับจากนี้ถึงนี่นะครับแล้วก็จากนี้ถึงนี่ก็คือสิบเก้า สิบเก้าตลอดนะครับ อ่าสิบเก้าตลอด ซึ่งมันก็จะ อ่ากว้างกว่า ผานสี่เดิมๆครับอ่า ถ้าใกล้ๆนี่ครับใกล้ๆไอ้นี้ผานสี่ครับสี่โค้งสี่ใกล้ๆเลยมันจะแบบนี้นะครับนะถ้าผานสี่มันจะขาชิดกว่านะครับผมอ่าถ้าไถดินอ่อนงานอาจจะเดินเร็วกว่านะครับแต่ว่าถ้าเข้าลึกเนี่ยผานสาม เน้นเข้าลึกกว่าไอ้ตัวนี้งานจะเดินช้านะครับเพราะว่ามันกินได้แค่ทีละสามขา นะครับประมาณนั้นแหละนะครับ นี่ตัวนี้ก็สามไอ้ตัวนี้เป็นสี่โครงสี่นะครับตัวนี้สี่โครงสี่ นี่นี่มันจะชิดกว่าเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นสามโครงสามตัวนี้ไว้นี่ตัวนี้ถอยได้อีกนะครับไอ้ตัวนั้นดึงมาตัวนี้ถอดออกนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับมันจะได้นะครับ ตัวนี้ขายนะครับตัวนี้ขายในราคา สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสนใจ โทรสอบถามได้เลยนะครับส่งได้อุดรขอนแก่นหนองคายบึงกาฬสกลนคร นะครับเกินกว่านั้นก็ มาสอบถามเดี๋ยวผมก็ขอค่าน้ำมันเล็กน้อยก็ไปส่งได้นะครับนะแต่ว่าตัวนี้ไม่ขายครับ <laughs> ตัวนี้ขอ drop ไว้ก่อนนะครับ drop ไว้ขายไอ้ drop ไว้ใช้ก่อน อ่าแล้วก็ ในกรณีเป็นสามโครงสี่นะครับสามโครงสี่มันเป็นปกติผานมันจะเป็นใบยี่สิบสองนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรถสี่สิบแรงนะครับรถสี่สิบแรงใช้ใบยี่สิบสองจะพอดีเพราะว่าไอ้ตัวรถมันจะเตี้ยนะครับแต่ถ้าห้าสิบผมแนะนำให้แต่งเป็นใบยี่สิบสี่เลยนะครับ รถมันจะสูงมันจะเข้าได้สมดุลกว่านะครับซึ่งไม่ต้องห่วงครับโครงตาช้างมันใส่ได้อยู่แล้วนะครับผมมันใส่ใบยี่สิบสี่มันจะเต็มตาพอดีเลยนะครับมันจะพอดีไถนั่นแหละไม่หนักรถนะครับเพราะว่ามันเป็นผัน อ่าเป็นผันสามมันก็แต่งใส่ใบยี่สิบสี่เลยครับ นะไม่ต้องว่ากลัวกลัวรถไม่ไหวมันไหวอยู่แล้วนะครับ นะส่วนไอ้ใบคัดท้ายอะไรมันก็ต้องไปแต่งกันมากครับก็เดิมๆของมันนั่นแหละนะครับ ถ้ามันปีเราก็ค่อยไอ้นี่มันต้องแต่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนใบยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อย่างเงี้ยตรงหลังก็ไม่ต้องแต่งอะไรมันนะครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับมันจะพอดีไถมันจะไถดีของมันเองนะครับถ้าใบยี่สิบสี่ผมว่าจะเหมาะสม นะครับใบยี่สิบสองมันจะหนักรถเพราะว่าตัวรถมันสูงนะครับ ใบยี่สิบสี่มันก็จะ ไถดีนะครับ ก็จะเป็นสองสี่สามนะครับ ถ้าเท่ากับ เอ็ม หกสิบ แหละแต่ว่าโครงคนละตัว เอ็ม หกสิบ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า อันนั้นมันสี่ร้อยกว่าโล ของเราถ้าสี่ขาเหลือมันจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ นะก็จะเหลือสามร้อยถ้วนครับสามร้อยเฉยๆแหละ ตัดออกหนึ่งขานะครับประมาณนี้แหละนะครับสำหรับสาระ ที่มามอบให้ฟังนะครับ พูดวกไปวนมาบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวจะมาตั้งใจพูดเป็นคลิปดีๆก่อนให้ผมเปลี่ยนใบก่อนนะครับใบผมกำลังสั่งซื้อมาอยู่นะครับ ตราอะไรนะของยี่ห้อช้างดำครับก็ไม่เคยใช้หรอกนะครับ น่าจะเป็นสภาพ เขาเรียกอะไรนะ เกียร์กลางๆครับเกียร์กลางๆยี่ห้อกลางๆไม่ถือว่าดังมาก ผมก็ถามม้าบินเพกาซัสครับม้าบินเพไอไอของ ใบยี่สิบสี่นิ้วที่ผมสั่งมาของช้างดำอยู่ที่พัน กับห้าสิบบาทนะครับต่อใบนะครับผมถามของม้าบินเพกาซัสอยู่ที่พันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอ่าเลยกันไปเจ็ดร้อยบาทนะครับอ่า ก็ดีครับใบม้าบินเพกาซัสก็ดีมันเป็นยี่ห้อดังน่าจะแข็งแรงทนทานอยู่นะครับ อ่าอาจจะเป็นข้างหน้ากลมสองกลมสามใบจักรเนี่ยน่าจะพอดีนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับในทักษะการแต่งนะครับ ผมก็มา มาตอบให้ตามตามคำถามนั่นแหละนะครับผม นะโดยส่วนใหญ่ก็คือมันขึ้นอยู่กับความชอบของเราเลยนะครับนะถ้าสงสัยส่วนไหนก็ค่อยสอบถามผมมานะครับนะเช่นสอบถามระยะอย่างนี้ผมก็บอกไปแล้วสิบเก้า สิบเก้านะครับของผม พอดีไถนะครับพอดีไถ ถ้ามันหนักรถก็ขยับเข้ามาอีกนะครับแต่ว่างานก็จะเดินช้าเข้ามาอีกนะครับผมเอ้าประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมผานสามกับผานสี่ต่างกันอย่างไร นะครับอะไรหนักรถอะไรเบารถนะครับเอ้าสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดกดแชร์กดติดตามให้กับแทรกเตอร์ลมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ